เรื่องราวของผู้ชายคนนี้ไม่ว่าเวลาจะผ่านมายาวนานแค่ไหน ก็ยังครองใจเป็นที่รักของบรรดาสาวน้อยสาวใหญ่กันเยอะแยะมากมายนะฮะที่จะพูดถึงก็คือพี่
ค่ะ
TikJesdaporn ผลดีของเรานั่นเองล่าสุดนะครับ แค่ไปเดินสะพานลอย
จ้า
สาวๆก็กรี๊ดกันแทบตายแล้วนะฮะ
ต้องบอกว่าพี่ติ๊กเนี่ยเวลาค่าความหล่อของพี่ติ๊กไม่ได้นะคะอย่างนี้
นี่ดูภาพนี้นะฮะ อันนี้นะคะเป็นการไปถ่ายแบบให้กับนิตยสารกุลสตรีนะครับ คือตอนนี้นะครับพี่ติ๊กเนี่ยสาวๆต่างยกให้เป็นสมบัติของชาติกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
กับภาพนี้ภาพของ TikJesdaporn ที่กำลังเดินเท่อยู่บนสะพานลอย แต่ว่าอย่าตกอกตกใจกันไปนะฮะว่าเอ๊ะทำไมพี่ติ๊กไปเดินสะพานลอยท้องถนนแบบนี้นะครับ แต่นี่เป็นการถ่ายทำของนิตยสารกุลสตรีที่หลายคนเห็นแล้วเข่าแทบทรุดกับความหล่อระดับพระเอกแถวหน้าของเมืองไทยจริงๆโดยนิตยสารฉบับนี้กำหนดวางแผงในวันที่
ค่ะ ค่ะ
16 มิถุนายนนี้นะครับ แล้วก็พี่ติ๊กของเราเนี่ยเพิ่งจะมีผลงานฝากไว้กับซีรีส์เลือดมังกรในตอนสิงห์ที่เพิ่งจะลาจอไปนะครับ แล้วก็ตอกย้ำความแรงกับการเป็นนายแบบให้กับนิตยสารหลากหลายฉบับนะฮะหลากหลายเล่มด้วย
หล่อไหมล่ะขนาดลูกหนึ่งแล้วนะเนี่ย
เราลองไปเดินบ้างไหมเดินสะพานลอยแล้วถือสูตรแบบนี้จะมีคนถ่ายไหม
พี่ติ๊ก ต้องบอกว่าพี่ติ๊กเนี่ยเป็นหนึ่งในดาราหนุ่มที่เขาบอกว่าอายุ 40 อัพแล้วยังหล่ออยู่ยงคงกระพันมากเลยนะ
จะบอกง่ายๆเลยพี่ติ๊กเนี่ยยิ่งอยู่ยิ่งแก่ยิ่งหล่อ
พี่ติ๊กเคยบอกเทคนิคนะคะว่าทำยังไงจะคงความสดใสอย่างนี้ได้คุณผู้ชมเข้าป่าค่ะพี่ติ๊กบอกเลยอยู่กับธรรมชาติเรียนรู้ธรรมชาติจะทำให้เรากลืนไปกับความเป็นธรรมชาติใช้ชีวิตแบบสงบจิตใจดีอารมณ์ดีก็เข้าป่าบ่อย
ทำไงฮะ พี่ก็เข้าป่าบ่อย มาล่าสัตว์
เป็นยังไงล่ะ
<laughs>